ผมเลือกตั้มตั้มอาจจะ skill ซ้อแหล่เป็นขั้นเทพเลย
ใช่ไหมแบบเชียเด็กนั่นอ่ะ
กูเป็นแหละคนหนึ่งอ่ะ
ใครเป็นใครเป็น ใครเป็นเฮ้ยใครเป็นฮัลโหลครับฮัลโหล
มึงเป็นอะไรมึงบอกมา
กูเป็นคน
ยังไม่เริ่มเกมมึงบอกมึงเป็นคน
ทำไมเขาให้แต่ปืนก๊อกวะ
นายกู แม่
How did I end up here?
สตาร์ดี
มันไม่ให้มันไม่มีปืนยี่ห้ออื่นมั้งเลยหรือไง
กูอยากรู้เหมือนกันแหละ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกไอโฟนเป็นไรบอกบา
innocent
innocent เหมือนกันเว้ยเพื่อน love
กูเริ่มไม่ไว้ใจมึงแล้วนะ
ไม่ใจเฮียอะไรวะเดี๋ยวไอ้เฮียปากนี่ตอแหลขั้นเทพ กูดูอีกไม่ได้กูติด เจอเกาะเจอเกาะ
ไอ้ตันได้ปืนอันตรายนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ปืนเฮียเลยกูยังไม่ได้ปืนเฮียเลย เอ้ยทำอะไรกันเอ้ยทำอะไรกันเอ้ยเอ้ย เอ้ย
I've got the tracking device.
ฮะ
Keep your eyes on this one.
อยู่ไหนอะเฮ้ยทำอะไรกันอยู่
ไอหัวฟูแดกเลือดเพื่อนไอหัวฟูแดกเลือดต่อหน้าต่อตากูเลย
ไปค่ายของกู
กูนี่แหละหัวฟูไอสัตว์ ก็เฮียอะไรไม่ใช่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 กูไม่ใช่กู
เอาเหรอ
ไอไอลิซ่าหัวฟูลิซ่า เอ้ย เฮ้ย
ยิงเมื่อเตือนครับ
หัวฟูลิซ่าลิซ่าไม่ใช่กู
ต้องเชื่อกูนะมันแดกเลือด
เฮ้ยเฮีย หัวฟูอะ
เนี่ยแหละเชื่อเนี่ยจริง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 
โอ้พี่ครับ
ใช่เหรอ
โหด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 
ตายควาย แม่ง พวกนี้เนี่ย
ฟิวฟิวฟิว
ฟิวไหนอะ
ไอ้ฟิว กระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้
เราไม่ชอบไปไอ้ลูกไป
ตัดเสียงแดกเลือด
กูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอเล็ก
ฮ่ากูไม่ได้เป็นกูเก็บกระสุนเนี่ยกูเก็บกระสุนมา
อ๋อไม่ใช่อเล็กไม่ใช่อเล็กเสียงมันอยู่ไกล
กูเป็น ไอ้เหี้ย กูเก็บกระสุนหากูเด็กเลือด
เสียงมันอยู่ไกลใครแดก
โอ้ยกูเก็บกระสุนเนี่ยสัส
เฮ้ยได้ยินเสียงแดกเริ่มโคตรดังเลยเว้ย
หาบันไดไม่เจอหาบันไดไม่เจอ
นะก็โชคดี
โอ้ยโอ้โห
เนี่ยวน
สู่อิสรภาพ
หนาวตายนะเฮ้ยโอ้ย
สู่อิสรภาพ ทางนี้ไปไหน
หาของดิ
ไอโฟนอยู่ไหนอะมาหาคุณหน่อยดิ
อันนี้ได้เราอะ
โฟนอยู่ไหน
I found a tracker.
สแกน ไอ้ตั้นอยากสแกนใคร
สแกนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยผมท้องเนี่ยผมท้องเนี่ย
I placed the tracker.
กูติดเครื่องติดตามให้มาแล้ว
ได้ยินเสียงแดกเลือดปะ
กูบอกโนโนกูไม่กิน
ใครอะ
กูมังสวิรัติกูมังสวิรัติ
ไอ้มังสวิรัติ
กูมังสวิรัติ
This is mine.
กูมังสวิรัติอย่ายุ่งกับกู
มังสวิรัติทรงเดช เอ้ยกูเอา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 
เอาเลยเอาเลยยิงสแกนกูนะสแกนไอ้หัวทองอ่ะ
เย็บเย็บเย็บ ไอ้เหี้ย
I've got the inspection kit.
ขอเครื่องสแกนดิอยากสแกนอะ
เฮ้ยกู
เชี่ยมันมันจะสแกนกูมันจะสแกนกู
อเล็กอเล็ก
เครื่องติดตามแม่งดีว่ะแต่มันใช้ได้แค่นิดนึง
เฮ้ยสแกนอเล็กสแกนอเล็ก
อเล็กฟองอเล็กกูเอง
บอกแล้วบอกสแกนอเล็ก
เฮ้ย สแกนอเล็กสิ
อเล็กโอ้อเล็กคือกูเองกูไม่ได้กินเลือด
ปันไรแปลงร่างแน่เลยมึงไล่แดกเลือดกันรัวๆเลย
กินมังสวิรัติ
สแกนอเล็กไอโฟนอยู่ไหนอะ
อยู่กับอยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ย กลับบ้านนะไอ้เหี้ยฟิวเออน้ำหมด
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเฮ้ย
ชื่อเท่าไหร่อะ ทางทางเข้าอยู่ตรงไหนอะนี่หมาตายให้แล้ว
เฮ้ยทางออกไหนอะทางออก
เปิด
อยู่นี่ เฮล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  สวย
ไอ้เหี้ยนี่ได้ปืนไอ้สัตว์
Let's see you get past this.
โอ้แม่มึง หายแล้ว
อะไรอะ
หัวทองได้ปืนกูกูว่าหัวทองเป็น
หัวทองแหละมันมีตั้งกี่ทองไอ้ควยมึงดูดีๆดิ
ผู้หญิงหัวทอง
เฮ้ยไอ้โฟมีกระสุนไหนมั้งอะกูไม่มีกระสุนเลย
กูก็หมดแล้วกูหมดเหลือแค่แป้นนั้นเนี่ย
ควยกูยิงศัตรูไม่ได้เลย อย่านะ
เฮ้ยเขาจะเอาเรามีแล้วเรามีแล้วเอาไปเลย
เจอสุดแล้ว
ได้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 
ตรงไหนวะ
Nice.
แตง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 ดูแตงแตงแตงสุดๆ อันนี้ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคน
อันนี้ได้อะไรอ่ะ
ไปตรงเข็มชี้ตายอ่ะ
เออเข็มชิดตายไม่ได้เดี๋ยวมันจะชิดกูตาย กูได้ฟิวกูได้ฟิวเดี๋ยวกูไปต่อฟิวให้เดี๋ยวกูต่อฟิวให้
นี่ละไอ้ตั้นเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตั้นหัวฟูเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวกูต่อฟิวให้นี่
หัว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 ไอ้นี่ ไปไปตรงนู้นไปตรงนู้น ตามผมมา
ไหนอะมึงมึงอยู่ไหนอะ
ตามคนมีไฟมา
กูก็มี
มึงก็ส่องชื่อกูส่องสีสัตว์
เฮ้ยอันอันนี้มันมันมันมีกี่ด่านวะ
ไม่รู้
เฮ้ยไอ้นี่ชนะเหรอ
เออออกไปได้ชนะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะจะแดกแม่งเลย
วาย ไอ้เชี่ยตั้งเป็นเลย
<laughs> แดกคนนี้ยังดีไอ้สัตว์
มึงมันตอแหล
<laughs> ไอ้เหี้ยมันมันมันบอกหัวฟูแดกที่จริงมันเห็นกูแดกเว้ยแต่มันเห็นหัวกูฟูด้วยไง กูก็ไม่รู้มันดูไงหัวกูฟูไอ้สัตว์
เฮ้ยกูว่าแล้วสงสัยเหี้ยตั้งนานแล้ว คิดแม่ดิแม่
แดกแม่งเลย กูแดกแม่งเลย
เหี้ยมากเอาตรงๆว่าเหี้ยมาก
ไอ้นี่เราไหว้เลยเว้ย เฮ้ยถ้าถ้าใกล้จะออกได้มันมันจะขึ้นได้ขึ้นใช่ไหมว่าว่าใครเป็นหรือไม่เป็นอ่ะ
Uh, I don't remember taking a nap here.
ไม่
ล่ะ
เจ เอส อาร์ ว้ายกูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้เป็น ไอ้โฟนเพื่อน love
อย่าอยู่กับกู
ไอ้โฟนเพื่อน love
ปลอดภัยครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ไหนวะไอ้เหี้ยตั้งขา
โฟน ดีข้างเนี่ยฝรั่งเนี่ย
รักเพื่อนรัก เพื่อนรัก
เฮ้ยเราเป็นใช่ไหม
ใช่เราเป็นแล้วเลย
เปิดเปิดหมายดิบอกว่าเช้าก่อนเป็น
โอ้ยสัตว์ อย่างนี้
ไปไปแดกเลือดตรงไหนดีอะที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่มันกดแปลงร่างได้เลย
แปลงก็เฮียแล้ว
ทำไมกูแปลงได้เลยอ่ะ
แปลงไม่ได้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 
กูแปลงนะ แปลงได้แปลงได้เฮียโคตรทีแปลงร่างได้เลยอะ
กูแดกแล้วหนึ่งอัน
ไปเอาลูกซองเอาลูกซองเร็ว ไอ้เฮียเป็นเป็นผีต้องมีลูกซองไอ้เวีย
เฮ็ด เฮ็ดไอ้เหี้ย อยู่ไหนอะ ลูกซองอยู่ไหน
ซองอยู่นี่ลูกเอาจัดเลย
โอ้ยกระตุก
ลูกซองอยู่นี่ไฟไม่ได้ หรือไปหากดให้กูด้วยขอขอลูกซองแล้วกัน
ไหนอะ
ไอ้เฮียผีน่าจะมองในความมืดได้นะกูมืดจะตายห่า
เฮ้ย กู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 แดกมาสองแล้วกูแดกมาสองถุงแล้วกูแดกมาสองถุงแล้ว
กูได้แล้วกูได้แล้ว
กูแดกมาสองเอ้ยแย่งแย่งแย่งได้เปล่าได้เปล่า สวย
เลือดหายเลือดหาย
กูได้แล้ว
ระวังอเล็กระวังอเล็ก
ชุบกูได้
มาบอกระวังอเล็กเว้ยมาบอกระวังอเล็กไอ้เหี้ย
กูเหี้ย กูผิดอะไร
อะไรก็มึงอะไรก็มึงไอ้เหี้ยกูบอกเลย โฟน
ผมผิดอะไรครับ
กูกูฆ่าอีกอันนึงอุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
ขนาดเป็นผีนะที่ยังมึงยังตกใจอีกเหรอ
ไอ้โฟนกูฆ่าอันนึง นี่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 กูเจอฟิวกูเจอฟิว กูเจอฟิวกูเจอฟิว เฮ้ย ดำไรเฮ้ย
เฮ้ยกูเด็กเลือดอยู่อย่าพูดพูดดิ
ถ้ากูบอกว่าอเล็กเป็นอเล็กเป็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนลงบันไดมาไอ้ควายมึงแดกเลือดต่อหน้ามันเลย
มันไม่ได้เด็กหรอกถ้ามันเปิดไมค์กูเห็นแหละกูยิงทิ้งเลย เฮ้ยแล้วแปลงร่างได้ปะแปลงร่างได้ปะ
เอ้ยกูยังแปลงไม่ได้กูขาดอันเดียวเว้ย
แปลงร่างได้แปลงร่างได้มีนิดนึงก็แปลงร่างได้
กูขาดอันเดียวกูขาดอีกอันนึง
จำได้จำได้
กูแย่งฟิวมันกูแย่งฟิวมัน
มืดจังวะ
กูขาดอันเดียวกูขาดอันเดียว โฟนเราเราต้องไปเราต้องไป เดี๋ยวกูไปได้เก็บเรื่องนี้ก่อน เฮ้ย
มืดจริงๆ เหี้ยมืดเกินกูไม่ไหวมองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้โฟนออกออกโฟนออกโฟนออก ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตายเลยจะตาย เหี้ยมืดเกินไม่ไหววะไอ้สัส
ออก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 
โคุยเถอะนะ
ขึ้นข้างบนเนี่ย
กูอยู่ตรงทีวี
เฮ้ยมาดิมาเร็ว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 
มาตรงที อยู่ตรงทีวีอยู่ตรงทีวี มาตรงทีวีตั้น
เฮ้ยกูออกฐานแล้วกูออกได้กูออกได้กูวิ่งเชือกกับตายสัตว์ มึงมึงออกฐานมาออกฐานมา
ทันทันทัน
มาไปไปตรงสแกนไปตรงไปตรงสแกนไปตรงสแกนไปตรงสแกน ไอโฟไปตรงสแกน ตอนนี้เลือดเลือด
โอ้ยไม่มืดจริงๆว่ะกูต้องไปปรับแหละ
กูแดกเลือดจนเต็มแล้วตอนเนี้ย
กูกูแปลงร่างได้นิดชั่วคราวอ่ะ
ไอโฟนเหยียบดิไอโฟนเหยียบเดี๋ยวกูเก็บเองกูเก็บเอง
แน่ใจ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
กูหนีแหละไอ้เหี้ย
โฟนออกเลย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  เฮ้ยตรงนี้ไม่เกาะเอาเรียบร้อยโฟน
ใช่ไหม
มาสแกนมึง
เล็กเล็กเล็กเป็น
นี่อ่ะ
สแกนแล้วสแกนแล้ว
เย้ย
สแกนแล้วเล็กเป็นแล้วเล็กเป็น
นี่ไงล่ะ
มึงแปลงร่างดิแปลงร่างดิ
แปลงร่างไม่ได้ สักสองนัด
กูช่วยเองกูช่วยมึงเองกูช่วยมึงเอง
ไอ้กู ไอ้กู
เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ
นั่นไงล่ะ สัตว์เอ้ยกูตายห่าแล้วเนี่ย
เอ้ยกูเนียนๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกูไปช่วยมึงเดี๋ยวกูไปช่วยมึง
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูช่วยมึงเดี๋ยวกูช่วยมึง อ่ะตายแล้วเหรอไอ้โฟมมึงเกินไม่ได้ไอ้ควาย
I'll take this.
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้กูออกไปไหนไม่ได้ไงล่ะ
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ทางตันเลยตันเลยตันจัดอะ
เรือ
เออไงออกมาออกมาเสร็จเลือด
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยซ่อมไปสิผีก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะเฮ้ย
โคตรมืดเลยเนี่ย เหลืออีกสี่คนเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่เหลืออีกสามคน เฮ้ยมันยิง เฮ้ยประตูอยู่ไหนอะ ประตูอยู่นี่
ที่ไม่ค่อยครบคลิปเลย
โอ้ตอนนี้กูแปลงร่างได้นะเว้ย
มึงจะแปลงร่างได้มึงก็ไม่แปลงร่างไอ้สัส
แปลงแล้วกูแปลงแล้วกูจับแดกกูจับแดกกูจับแดก จับแดกแล้วกูจับแดก
ตีละ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้กูกูจับแดกจับแดกไม่ได้กูจับแดกดิแดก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  แดกแดกจับแดกจับแดกไอ้สัส อีอี
ได้นะ
ไม่โดนไม่โดนไอโฟนกูจับแดกรัวๆเลยเว้ย ไอ้ จับแดกไอโฟนกูจับแดกกูจับแดกกูจับแดกชนะว่ะ
เนี่ยผีก็ตายได้เนี่ย
ชนะว่ะ
โอ้ย
ฝีมือผมเองฝีมือผมเอง
เราแม่ง ถ้าถ้ากูไม่เก็บลูกซองนะกูว่าไม่มีใครสงสัยกูหรอก
<laughs> ฝีมือผมเอง
คนเก็บลูกซองทีไรแม่งตายหายตลอดเลย
ไม่อยากจะโม้ฝีมือผมเองครับ ไอ้เคียตีเดิม
เอ๊ะสงสัยมึงนี่
ไอ้เคียตีเดิมเลยเนี่ย
ร้อยโดนแน่มึงกูไม่เกี่ยว
เฮ้ยมีมีมีแต่ไอ้ไอ้ไอ้ภาษาไทยแหละที่ไม่ใช่อยู่ตีเดิมเราแต่ที่เนี่ยเราอยู่ตีเดิม
เรา
เออ เนี่ยเนี่ย
เราก็ต้องเนียนๆไปดิ
ไอ้น็อตอะไอ้น็อต B W N อะกูจำไม่ได้เอ้ย B W N เหมือนกันแล้วก็ H โฟร์ K S อะอยู่ที่เดิม
ห่วย ตาย สงสัยกูแน่เลย
ไอ้ตูดจิมที่ที่ริมที่ริมบึงเนี่ยไม่ใช่
I don't remember taking a nap here.
เฮ้ย
มึงเป็นไร
innocent ไอเวน
กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นเฮีย
ไอโฟนไหนโฟนไหน
มึงมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ด้านหลังไอ้มึงอะ
เฮ้ยเฝ้ากูหนึ่งเฝ้ากูไปหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยไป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 
กูจะไปเอาข้อไอ้สัส
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ข้อเอาไม่ได้
ไอโฟนล่าง เอาเราขึ้นไงอะ
ได้แล้ววะได้แล้ววะ
ไม่รู้แต่ขึ้นไงอะ
ได้ทางนี้ไง
Cool.
ไปทางนี้ปอไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเข้าประตูถ้าเข้าด้านบนมันเป็นทางตันกูเคยลองแล้ว
ไปไปไปนำนำ นำไปดิ เฮ้ยเพื่อนดาวอะ
มันต้องใส่กันเริ่มเกมเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนดาว
อะไรวะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยไอโฟนไอโฟน ไอตูดไอไอตูดมึกไอตูดมึกไอเคียนี่ไอเคียนี่ไอเคียนี่
ไอ้ตูดตูดตูดอะ
ไอตูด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  ไอโฟนมากูดีมากูที
ได้เลยได้เลย กูจะบอกไข่ไว้สัตว์
ไอตูดไอตูด ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป กูยังไม่ตายดีกูยังไม่ตายดีบันไลแล้วไฟดับ
มึงโดนแน่
ไอเคียตูดอะไอสัตว์
ตายล่างไอ้สัตว์
มันมันไกลเหรอ
เออกูหนีอยู่เนี่ย
ไอโฟนไอโฟนนั้นใครเงาใครไม่รู้ ใครเนี่ยผมฟูใครเนี่ยไอ้มึงนี่ว่า
เออเยี่ยมไปเลย
ไว้อุ้ยอย่า
ไป ไป
ไอไอตูดอะไอไอลุงอะไอลุงไม่ใช่ลุง
มืด ไอ้เชี่ยนี่ไง
ไอเหี้ยนี่ไงไอโฟนไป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 
หนีหนีอย่าเพิ่งเราสู้มันไม่ได้มันน่าจะคมกิ๊บกว่าเรา มึงที่ไหนวะ
มืดเกินเฮียมองไม่เห็นแล้วเฮ้ยใครลำดาบเลยตรงนี้
มองนี่ไง
ไอตูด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 ที่นี่
โอ้ยไฟฉายหมดแล้ว
ที่นี่มันโง่ไม่เห็นกูที่นี่มันโง่
หาย
ไอโฟนเราต้องไปโฟนเราต้องไป
ตรงไหนอะกูจะตายให้อยู่แล้วเนี่ยเพราะแสงไฟน้อยใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้แต่เราต้องไป เร็วๆดิเร็วๆ
เออนั่นแหละไฟไฟแม่งดึง
ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้เชี่ยตูดไอ้เชี่ยตูดค้ากู
ตายแล้วเหรอ
แทงกูไง
อ๋อแทงเลยเหรอตายเลยใช่ไหม
เออ เอาเชี่ยขึ้นมาทำเหี้ยเนี่ยขึ้นมาไม่ได้
เอ้าไอ้สัตว์มันแน่บอกมึงตาย
<laughs> ก็ไม่ตาย นี่นี่ประตูนี้ประตูนี้
มืดเกิน
เสียงอะไรวะดังป้องดังแป้ง
โอ้มันก็มือดินี่ไง
โอ้สว่างโย ชิ้นนี้นะ คู่ไปนัดหนึ่งไอ้เหี้ย มีแมกกาซีนไหม มีลูกไหม
ไม่มี ไม่มีลูกเลย
ตอนนี้กูไม่ไม่มีอุปกรณ์เสริมเลยเลยเว้ย
ไอ้ตั้น
ตอนนี้ก็ไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรเลยอะ อะไร
อะไรกับกู
ไอโฟนเราอยู่มุมนี้แหละ เราอยู่มุมนี้แหละมันต้องไปไหน เฮ้ย
ไอ้เชี่ยใครยิงกู
ใครวะ
ตัด มึงอะ <laughs> มีแต่มึงอะ
เฮ้ยหลังหลังหลังระวัง
ไหนไหน ห่วยจัด
เราไม่ได้เป็นนะเราไม่ได้เป็นนะ
ไอ้ กระสุนอยู่ด้านล่างเอาปะไปเอาปะ
อะไร
กระสุนอะกูเห็นมันขึ้นอยู่ด้านล่างอ๋อนี่กล้องยากูไปเอากล้องยานะ
เออไปดิ
อุ้ยมืดมืดเกินมืดเกิน
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
งานเป็นไอ้เหี้ย
เฮีย
หนี
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยไปเลย ไอ้โฟนตายยัง
อย่าไปตาย
เฮ้ยมันไปแล้วก็สุดเหลือหนึ่งนัดไอเวน โฟน
นี่ดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไปไปเอาเครื่องสแกนไปเครื่องสแกน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นปะวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ยิงกู ไอ้เหี้ยนี่ยิงกู กูไม่ไหววะ
เฮ้ยกูว่าตายกูว่าตาย
ยังไงล่ะไอ้เหี้ยตั้ง
เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่ไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้เป็น
จูก่อน
ไอ้นี่
วะ
ผมฟูไม่ได้เป็นผมฟูไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เป็น ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เป็น
โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บไม่ไหว
แม็ก ยา
เชี่ย
ไอ้ตั้มอยู่ไหนอุ้ยตรงทีวีมาตรงทีวีก็กูหน่อย
เออ ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ฟอนไอ้ฟอน ไอ้เชี่ยนี่ไอ้โฟนเฮล
เกาหลี
โอ้ยเอ้ย สัตว์ตกใจหมดเลย
มึงโดนอะไรวะ
โดนแดกอะดิ
ไอ้คนใช่ไหมดูดใช่ไหม
โดนแดกเลยอะ ไอ้ตูดเป็นปะ
กูไปกับมัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็นะไอ้เหี้ยนี่
เป็นไงไม่น่าชุบกูเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็นะกูสาไว้ใจเหี้ย
ตอนนั้นกูไว้ใจมึงมึงก็เป็น
ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูสาไว้ใจ ไอ้เหี้ยตูดนี่ก็เป็นไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมาทิ่มกูตายห่าเลย